เมื่อเช้าผมก็จิตหลุดไปนะ แม่บอกไอ้โน้ต ไม่ออกไปวาดรูปข้างนอกเหรอ ทีแรกผมจิตหลุดเลยผมรู้สึกว่า กลัวโลกข้างนอกเลยบอกไม่ออกเลยโลกไอ้เหี้ยข้างนอกอะแม่ เดี๋ยวแม่ก็แข่งแย่งแข่งขันชิงดีกัน อะไรเงี้ย ผมพูดแรงมากเลยที่แรกผมขอออกไปขอโทษแม่นะ นี่ นี่ มันไม่เคยนี่อะไรเงี้ยก็อธิบายมันไม่เคยไอ้นี่แล้วไอ้คนนี้เหี้ยมันกลายเป็นเทพเจ้ามันอะไรไปไอ้คนที่เหี้ยมัน ไอ้คนข้างนอกอ่ะ มันเห็นคนไม่ดีคนที่เหี้ยเป็นคนดีไอ้คนดีอ่ะ หรือคนยังไงอ่ะ มันจะโดนเป็นคนต่ำต้อยโดนเหยียบตลอดอะไรเงี้ยผมก็บอกเงี้ย บอลเบิร์น กะลงกะหรี่อะไรแม่งเต็มเลยเดิน เกียดเหยียดกันอะไรเงี้ย เข้างงเข้างานยัดเส้นซ้ายอะไรอย่างเงี้ยผมก็อธิบายแม่ฟังนะผมโหได้พูดแรงมากเลย เนี่ยลองเข้าไปดูดิ แม่ง ไม่มีอะไรหรอก คุณพ่อคุณแม่ยัดเงินเข้ามากันทั้งนั้นแหละ บาง รายการขายหีเข้ามางั้นแหละลองดูดิ แต่ทีพระอลงกตทีอลงกตนะทิศอลงกต ผิดปุ๊บเข้าคุกทำไมพวกแม่งมันไม่เข้าบ้างวะอะไรเงี้ยโอ้โหเอาอลงกตมาเปรียบเทียบเลย ที่เห็นผมถ่ายรูปกับพระอลงกตผมนับถือไอ้ผ้าเหลืองนะผมไม่รู้ว่าถูกผิดเป็นยังไง ผมก็มาดูรู้ข่าวทีหลังเพราะเขาเคยซื้อรูปผมไป ผมก็ศรัทธาในแค่ผ้าเหลืองแล้วก็ ศรัทธาในวัดที่ทำให้คนเป็นโรคเอดส์นะ ตอนนี้ผมก็วาดรูปไปไปดูเฟซเก่าๆผม อธิบายไปโอ้โหยาว โควงโควิดแม่งไม่เคยปิดแต่ภาพแบบมันพวกพลังอำนาจเนี่ย แม่งเปิดกันเลยหน้าศาลเลยมันก็ไม่เห็นเป็นอะไรอยู่หลังกรมตำรวจเลยโอ้โหเราพูดแรงมากไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อย่างเงี้ยโอ้โหแม่มันนั่งรับฟังไอ้จิตผมหลุด แต่เราเนี่ย อะไรนี่แค่ไปเอาเบียร์เพื่อไปสายสองขี่มาช้าๆไม่ได้เร็วอะไรเลย แม่งจับเป่าโดนเลยโอ้โหเทศกาลเนี่ยหาแม่งก็กินกันทั้งบ้านทั้งเมืองไอ้ชิบหาย ก็พูดแรงนะอะไรวะ เราแม่ง ขอเบียร์มาติดเบียร์ผมมาแม่งปรับสามหมื่น หน้าเทศกาลแทนที่จะให้นอนพักแล้วก็ปล่อย โอ้โหแม่งเหมือนจับคนไปทำงานอ่ะ <laughs> น่ากลัวไหมล่ะ ก็ ด่านู่นด่านี่นะ เดี๋ยวเบียร์ไปนี่ปรับเราสามหมื่นเนี่ยแต่พอไปปรับไอ้ห่าเด็กคนนั้นบอก กูพ่อกูใหญ่กูไม่กลัวหรอก แม่งไปดูแม่งออกไปเฉยแล้วกูล่ะ อาอาตำรวจก็เคยสอนลูกเขาเลยไม่รู้เขาจำผมได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เคยเล่นกับลูกเขาอะไร โอ้ยอาครับสามหมื่นผมติดคุกดีกว่าครับ ไม่นึกว่าอายไม่เอาจริงหรอกเอาจริงเลยให้ติดคุกเลย ก็คุยไปเพราะผมพูดแหลกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ แม่งเชื่อใครไม่ได้หรอกกำลังอำนาจอะไรทั้งนั้นน่ะ ก็เอาไปขอโทษแม่แม่ต้องมารับฟังอะไรเงี้ยพอผมจิตหลุดเนี่ย เออไม่ไปยุ่งกับใครแล้วแล้วผมก็รู้สึกผมเออไม่รู้จะพูดทำไม เพราะว่าผมอยู่กลางทุ่งแล้วไม่ยุ่งกับใครแล้ว ก็ ผมว่า นี่แหละอยู่อย่างเงี้ยดีละ ออกไปก็ เดี๋ยวแม่งก็ยัง เนี่ยขอขอโทษนะ เดี๋ยวแม่งก็เอาหน้าหนังควายหน้าหนังหีส่งกลิ่นเหม็นใส่กัน ใครแรงกว่าก็ชนะไป ผมดูทุกอย่างอ่ะยศศักดิ์ การแต่งตัวอะไรหรือทำอะไรให้เหนือกว่าผมเปรียบเทียบคือกลิ่นหีกลิ่นควยนะ เพราะว่า ไม่มีใครอยากเห็นใครได้ดีกว่าใครอ่ะ ผมคิดว่ามันคือความบาปมันนะ ผมไม่เอาผมก็ตั้งสติแล้วแม่ต้องมารับฟังอีกผมว่าจิตหลุด ไม่ยุ่งกับใครแล้วเรามีความสุขแล้วเราอยู่กลางทุ่งคนเดียวมีความสุขแล้ว ไม่ต้องไปยุ่งกับใครแล้วไม่ได้ยุ่งแล้วก็ไปออกไปขอโทษแม่ ให้พวกเขาว่าต่อสู้ดิ้นรนกันไหม เราหลุดพ้นแล้วเราไม่ไปยุ่งกับใครแล้ว <laughs> อยู่งานศิลปะเราเนี่ยเป้าหมายที่ต้องการ เราก็ศึกษางานศิลปะทำงานศิลปะแล้วไม่เก่งก็ แม้แต่ในวงการศิลปะก็ยังมีการแข่งขันกัน ก็ผมไม่ไปยุ่งกับใครไม่ไปแข่งขันใครทำงานของผมคนเดียวล่ะ เพราะว่าโลกข้างนอกมันน่ากลัวไง ค้ายงค้ายากันเต็มเมือง อะไรซ่องเซิ่งเปิดกัน บอกว่าผิดกฎหมายมันไม่ผิดหรอก มันก็เปิดกันในโจ่งแจ้งอันนี้แหละ <laughs> แต่เราไม่มีพลังอำนาจอะไร บ่อนเบินอะไรมีเต็มไปหมดแหละ แต่เราอะ อยู่ห่างๆไว้เถอะเป็นคนปกติเป็น ไม่ใช่คนปกติเลยอย่าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับพวกคนมีสีเลย บางครั้งเรายุ่งอ่ะมันก็ดีเหมือนเรามีพวกมีฝูง แต่บางครั้งอ่ะเราหมดผลประโยชน์หรืออะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะโดนเก็บหรืออาจจะอะไรก็ได้ เขาอยู่กับเราเราก็รู้สึกอุ่นใจรู้สึกอะไรเออ คนมีพลังอำนาจคนอะไร แต่บางครั้งเราตีตัวหรือเราอยากมีโลกของเราเองไม่อยากขึ้นอยู่กับใคร อาจจะโดนเก็บหรืออาจจะโดนอะไรก็ได้ <laughs> โอเคครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือการอยู่คนเดียวกับธรรมชาติแหละดีที่สุดละ ยังไงใครอยู่ข้างนอก เบ่งกลิ่นใส่กันก็ สู้กันต่อไปนะครับ ขอมีความสุขล่ะ <laughs> ผมพอแล้วผมหยุดทุกอย่างแล้ว ขออยู่กับงานศิลปะแล้วครับ ไปแล้วครับกราบขอโทษแม่ผมครับโอ้โหผมแม่งโวยวายแล้วจิตหลุด ความยุติธรรมมันอยู่ที่ไหนอะไร <laughs> โวยวาย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อะไรเงี้ยเหมือนจิตหลุดไปเลยบางครั้งน่ากลัวเหมือนกัน แต่บางครั้งก็ตั้งตั้งสติมา เรา หลุดพ้นแล้วเราอยู่คนเดียวแล้วเราไม่ยุ่งกับใครแล้ว เราไม่ต้องการนะไม่ต้องการเนื้อกับใครไม่ต้องการอะไรนี่แหละคือความสุขที่แท้จริง ได้ทำสิ่งที่รักที่ชอบก็พอละ บางครั้งหามาก็บอกแล้วอาจจะโดนรถชนตายซะก่อน บางครั้งแทบตายอะไรเงี้ยเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ทำอะไรให้มีความสุขที่เรารักก็พอละ <laughs> แล้วมีแรงเท่าไหร่ก็ ทำสิ่งดีๆให้คนอื่น โอเคครับผม <laughs> เป็นสารพิษเลย แต่เช้านี้สารพิษให้แม่ผมด้วยโคตรเลวเลยโคตรบาปเลยไปแล้วครับอยู่สดหายเก้าเหล็กข้าวหอมลพบุรีแต่ร้านบุญศิลป์สามดีคุณนนท์ลพบุรีครับ โทษครับที่พูดอะไรไม่ดี ให้สารพิษคนบนโลกอีก <laughs> ไปแล้วครับหยุดแล้ว โอ้ย